สวัสดีครับคุณมารับชมคุณลืมนะครับกับในเกม Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะฮะ เราจะเข้าเล่นใน Single Player นะฮะ ตั้งชื่อ World คูลรีเวิลด์นะฮะ Option Default เมื่อเช็ดเอ่อผมก็จะ ไม่ใช่นะ โอเคครับ Create Create World ครับ Create World Create New World นะฮะ ที่ผมตัวความเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้เช็ดของพี่ลูวี่คุงนะฮะผม หามาเองกับพระบาทาล้อเล่นครับ ผมไปซื้อมานะ อย่างแรกเลยเรามาถึงเราต้องเก็บไม้ ไม่งั้น เรื่องนี้ถึงหูไอ้บ้าไหมครับนี่ เยี่ยมได้แล้ว มาข้างในเราเก็บเลยได้เราเก็บได้หมดเลยนะฮะ จำเป็นหมดเบย ให้จำเป็นทั้งหมดเบยนะฮะ อืม โอเค วัวต่างกันวัวต่างกัน นี่ฮะวิธีคราฟโต๊ะคราฟนะฮะ นี่ฮะเราต้องมีโต๊ะคราฟก่อนเป็นอย่างแรก นะ เพื่อในการคราฟของนะฮะ อืม กระตุกน้อยๆ นี่ฮะวิธีคราฟดาบอย่างนี้ฮะ ก็เอาไม้มาวางสองอันนี่คือ wooden เออวูไอ wood sword wood sword แล้วก็จับฟันโลด้ามันเลย ตอนแรกนะฮะกินได้แต่จะไม่ติดสถานะนะฮะเนื้อวัวดิบ แต่ก็ จะเพิ่มน้อยนะฮะเพิ่มให้น้อยมากแค่หนึ่งเองนะ นะฮะ ทางที่ดีควรทำให้สุกก่อนแล้ว ค่อย เอ่อเอามา รับประทานนะครับ อืมอ่ะเนื้ออยู่ไหน วัวขาวน่ารักจังเบย วัวเป็ดประหลาดจงออกไป ทางที่ดีอย่างแรกเลยเรามาเราเรามาเก็บไม้กันก่อนดีกว่า ดึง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  ดึงดึงถึงถึงดึงดึงถึง ดึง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  ผมจะเอาที่ครึ่งชั่วโมงแล้วจบนะฮะใน อี พี หนึ่ง ก็ จบคืนคืนแรกดีกว่า คืนแรกก็จะจบ เลยนะ เพราะในผมกากต้องรีบๆอัพ ถ้าผมสอนไม่ดีผิดอะไรตรงไหนบอกผมด้วยนะครับ ผมมีคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งแต่ว่ามัน เฟลแต่ก็อัพไปแล้ว ก็เลย ไม่มีใครดูคลิปนี้คงหวังว่าคงจะ มีคนดูมั่งนะฮะ <coughs> วางค่ะวางโต๊ะครับก่อนนะครับ นี่โอ้ผิด นี่นะคะวิธีทำ pickaxe นะฮะ นี่ ทำอย่างนี้นะฮะ ถ้าทำอย่างนี้จะกลายเป็นพลั่วนะคะ แต่ก่อนผมทำอย่างนี้ แล้วเอาไปขุดโคก็ว่าทำไมไม่ได้โคนะฮะ ที่แท้ก็ทำผิด อย่างแรกเลยเราต้องใช้เครื่องมือหินก่อนเพราะเราเป็นมนุษย์หิน ไม่เกี่ยวกัน พระอาทิตย์ชี้ฟ้า จิ้มตูดแล้วพระอาทิตย์จิ้มตูด เยี่ยม โอเค โอ้ยได้ยินเสียงนะ อ๋อนี่ต้องกดหินตรงนี้นะครับ นี่ผมออกตอนกลางวันก็เลยได้ยินเสียง ใครหลายๆคนหน่อยกำลัง ทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับ อุ้ยคันหู อย่างแรกผมจะยังไม่สร้างบ้านนะครับ รสนิยมของผมคืออยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำ ทำอย่างเดียว ทำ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  เพราะว่าอยู่ในถ้ำตอนแรกเราก็จะได้ขุดหินในถ้ำเลยนะ แล้วก็ทำอะไรในถ้ำแต่หลังๆเราก็จะออกมาจากถ้ำ ไม่ใช่ว่าอยู่ในถ้ำแล้วไม่บูมอนนะเราก็ต้องบูมอน ไม่ต้องกลัวอะไรครับ ที่กลัวก็คืออยู่ดีซอมบี้มาตุ๋ย หรืออยู่ดีหันหลังไป creeper บึ้มนะคะ กลัวกลัว จะมืดแล้ว พออะพอถึงเช้าผมก็จะ เอ่อจบคลิปเลยนะคะโอ้ยแหลกหน่อยๆ โอ้ย ลงไงดี อืม กู้ อืมเราต้องหาครูด้วย อืมเจอแล้ว ถือว่าเป็นความโชคดีของ คุณริวนะฮะ นี่คนจะ <coughs> คนที่ไม่ได้เล่นคงจะไม่รู้ว่าผมจะอธิบายสำหรับคนไม่ได้เล่นนะฮะ นี่คือแร่โคกับอันนี้ฮะกาเวลนะฮะ เราต่อยมันข้างล่างนะฮะ มันมันจะตกลงมาทับใส่หัวเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ระวัง นะครับ โคเยอะเป็นพิเศษ ถ้าทางอัดคลิปว่าโคจะเยอะหรือว่าวันนี้นอนที่โรงเรียนเยอะเกินเลย เยอะนะ อืม อืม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  นะครับ ไม่ได้โคเยอะเบย แล้วก็นะ หมูน้อยคอยหาละ มาเป็นแฟนพี่เถอะมามา เดี๋ยวพี่จะให้น้องขึ้นสวรรค์เอง เห็นไหมพี่พูดถูกไหม ว่าน้องอยากได้ว่าน้องจะได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ชอบเขตนี้ ไม่ชอบเขตเมืองหนาว พาฉันออกไปจากเขตนี้ มันไม่สวยนะ และก็ ปลูกพืชก็ต้องปลูกใต้ดิน ก็เลยเกลียดมัน ไม่มากสักเท่าไหร่ก็พอได้ อยู่นี่แหละ ดีแล้ว โอ้ย เออ เฮ้ยคัน โอ้ยลงนี่เทียมไว้ผมก็จะไม่ใช้นะ เพื่อความสะดวกสบายอะไรนะอะไรนะไม่เกี่ยวเลย นั่นครอบครัวขอไข่นะฮะ ครอบครัวขอไข่ กินแต่ไข่หน้าเป็นไข่อร่อยจริงเบย ไม่เกี่ยวเลย <coughs> โอ้ย ชอบทำเสียงเด็กจริงๆเป็นโรคอะไร ของท่านริว อะไรไม้อะไรเนี่ย คล้ายๆไม้นั้นแต่ไม่ใช่ไม้นั้น เฮ้ยหรือว่าใช่ ใช่ด้วย ยังมืดไม่มากเรา เดินเล่นก่อนดีกว่า มืดมากๆแล้วผมก็ วิ่งดวงจันทร์ขึ้นแล้ว โอ้ อืม อืม เอ่อ นี่วิธีครับพวกฮะ น้อยที่สุดฮะ ใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็วิธีครับประตู ใช้ไม้เนื้ออ่อนดีกว่า นี่ฮะ วิธีครับประตู วิธีครับก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะได้ประตู ไปแล้วเว้ย ไม่เกี่ยว เอาดินมา งก อืม อืม จัดกระเป๋า นี่ เราก็จะทำงานในบ้าน นี่เราหิวแล้วนะฮะ เราจะกินเนื้อดิบก็อย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องครับ furnace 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 นะฮะ ก็ อืม อันนึงนะ โคอันนึงเผาได้สิบกว่าอันนะครับ อ้าวไม่ถึงสิบ ประมาณสักเจ็ดแปดอันนะฮะ อืม โอ้ย ว้าว ขุดหินใน ในบ้านนี่มันดีจุงเบย เออกด กดดูค้างวะ เอ้ยคลิปล็อก นี่แค่นี้พอได้ห้าชิ้นแล้วนะ อืม อิ่มอร่อยไปกับสเต็ก เปลืองจุงเบย อีกสักอัน นั่นนะฮะ เราก็จะเห็น ชุมนุมซอมบี้เอสกิโมนะฮะ แล้วก็ซอมบี้หัวขาด นั่นนะฮะคือ skeleton นะครับ คอยจะยิงธนูใส่เรา ทำดีๆเข้าบ้าน อย่าได้ลิบังอาจยุ่งกับมันตอนที่เรายัง ด้อย นะฮะ เดี๋ยวจะเหมือนเพื่อนผมว่า คนเดี๋ยวนี้เป็นด้อยกันหมดละ สี่สุ สี่บุรุษสุธาเทพโอ้ยไม่ค่อยจะชอบดูสักเท่าไหร่ผมไม่ติดละครนะฮะ เป็นคนที่โคตรของโคตรของโคตรไม่ติดเลย ไม่ชอบดูละครเป็น ในชีวิตไม่ชอบดูละคร หมูหนึ่งชิ้นมาอีกหนึ่ง ขี้เกียจใช้โคเปลืองงก เก็บหินไว้ตอนนี้เราต้องเป็นยุคหิน เป็นมนุษย์ยุคหินกันนะครับ เราเป็น เป็นมนุษย์ ยุคเหล็กคงจะไม่ใช่ ไม่ใช่ดิยุค ยุคอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะไม่ใช่นะฮะ ลองเป็นยุคหินกัน ซอมบี้ โอ้นั่นนะฮะที่เขาเรียกกันว่า creeper นะฮะไม่มีใครอยากจะเจอมัน เอาดีๆเข้าบ้านดีกว่า เราได้ยินเสียงซอมบี้จากด้านล่างนะครับ เป็นอะไรที่กลัวมากในเกม Minecraft ซอมบี้โอ้โหเจออาร่อง ฮักฮัก ฮักทำไมใครจะให้ฮัก กำลังเจอไอรอน ใครจะให้ฮัก โอ้โหเรามาเราก็เจอ iron เลยนะฮะ นี่คือแร่ iron นะฮะต้องเอาไปเผาก่อน ก่อนที่จะเอามากินไม่ใช่เลยครับ ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับของกินเลย อ่างั้นเดี๋ยวจะเผารอ เราก็เป็นอัญญาสามดีนะ อืมก็น่ากำลังจะเช้าแล้วนะฮะ เอ่อความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่ อืมเราหาถ้ำในบ้านดีไหม พอเจอปุ๊บเจอ creeper ปุ๊บวิ่ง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 มาบุ่ม คาที่นะฮะ ไม่ใช่แล้วน้องพูดเรื่องดีไว้คือ การที่ creeper บึ้มจะเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตไม่เกี่ยวเลย มันจะทำให้เราอยู่ที่ เกิดที่จุดเดิมนะครับ ผมจะยังไม่อัพคลิปจนกว่า ผมจะยังไม่อัพคลิปจนกว่าทุกคนจะบอกว่า สนุกไหมนะหรือว่ามีคนดู มากกว่า ร้อยหนึ่งก็พอ เพราะผมไม่ใช่คนโด่งดังอะไรก็แค่แค่เป็นเด็กธรรมดาตัวน้อยๆคอยอ่านการ์ตูนโดจินไม่ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวกันเลย นี่ฮะอ่าที่ผมพูดว่ากาเวลมันจะตกทับใส่หัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู นี่ฮะมันจะลงมา ทางที่ดีเราอย่าไปตีมันอ้อ กาเวลบางทีอาจจะ drop flint นะฮะ flint เอาไว้ทำไฟเช็คต้องใช้ iron ด้วยครับ นี่ พูดถึง iron coal ต้องมา เพราะเป็นฝาแฝด ฝาแฝดอะไรเหรอ ลองดูดิครับ coal ก็ต้องใช้ iron เอ้ย iron ก็ต้องใช้ coal เอามาเผา นะ ไม่เกี่ยวกันเลยที่ว่าเป็นฝาแฝดอะ เช้าแล้ว เช้าแล้ว มีของฟรีไหม creeper เราจะไปเล่นกับลองไปเล่นกับมันดูดีไหม นะฮะ อืม เอฟ ห้า ฮะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย